สวัสดีครับช่างต๋องพาซ่อมนะครับวันนี้ จะพามาตรวจเช็คซ่อมลำโพงบลูทูธ ของยี่ห้อดังนะครับ อาการมันคือ เสียบชาร์จแล้ว ไฟ ชาร์จไม่โชว์นะครับ เอาง่ายๆคือชาร์จไม่เข้านะครับช่างต๋องก็ลองเสียบดูแล้วครับ ไฟก็ไม่ขึ้นนะครับ เราก็มาดูวิธีการแกะเลยครับ มาดูกันครับ เราก็มาดู ตัวนี้มันไม่มีน็อตเลยนะครับ ก็ช่างต๋องก็ดูรอบๆแล้วนะครับ ข้างหลังก็แล้วใหญ่เลยครับ เราจะแกะยังไงครับ ถ้าแกะไม่เป็นก็จะแตกนะครับ แงะตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับ วิธีแกะ ลองแกะหน้ากากก่อนนะครับเพราะว่าช่างต๋องก็ไม่เคยแกะมีรอยนะครับ แกะหน้ากากครับอันดับแรก แกะหน้ากากที่เป็นอันนี้ออกมาครับ นี่ครับ ตะแกรงนะครับแกะตะแกรง แล้วก็ขันน็อต ตรงนี้นะครับ4 มิลนะครับ แล้วก็ยกออกนะครับ นี่ครับ แล้วต่อไปก็ ขันน็อตข้างในนะครับ1 2 3 4ข้างละ8ตัวนะครับ วิธีแกะนะครับถ้าแกะไม่เป็นรับรองว่า แตกเสียหายแน่นอนครับ ก็ ช่างต๋องก็ยังไม่เคยแกะครับแต่ว่าก็เรียนรู้ครับ <laughs> ต้องหาวิธีแกะนะครับ ถ้าเราไม่หาแกะมั่วๆของเขาจะแตกพังเสียหายได้นะครับ เขาทำมา ให้เรา ศึกษาเรียนรู้นะครับ เราก็เรียนรู้กันไป แกะน็อตออกหมดแล้วนะครับทั้ง8ตัวนะครับ ทีนี้เราก็มาดึงเอาออกนะครับ ค่อยๆดึงนะครับเนี่ยครับ ออกมาแล้วครับ มีสายขาดนะครับ สายลำโพงหรือสายอะไรไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ สายขาด1เส้นนะครับ เป็นสายลำโพงนะครับลำโพงนี้เป็นไว้คู่นะครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเอาลูกบิดออกก่อนนะครับลูกบิดวอลลุ่มตัวนี้นะครับ ค่อยๆดึงออกนะครับ ครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ ทำอย่างนี้แล้วเราก็ต้องเอา ตัว ฝาครอบนี้ออกนะครับ ไม่งั้นมันก็จะติดนะครับ นี่ครับ ค่อยๆนะครับ ไม่งั้นมันจะแตกนะครับ นี่ครับ เอาออกมาได้แล้วนะครับเอาส่วนนี้ออกก่อนนะครับ ก็ยังไม่เคยแกะครับก็เรียนรู้กันไปครับ ว่า นี่ครับก็เอาบอร์ดออกมาได้แล้วนะครับ บอร์ดออกมาได้แล้วก็ ถอดแบตชาร์จออกนะครับ นี่นะครับ เราก็มาดู ถอดสายลำโพงออกด้วยนะครับ เรา นี่นะครับเราก็ถอดบอร์ดได้แล้วนะครับ กว่าจะแกะออกมาตรวจเช็คซ่อมได้ก็ ลำบากครับนี่ครับ volume นี้ก็น่าจะเสียแล้วครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็ ประเด็นสำคัญคือ ชาร์จให้เข้านะครับ ช่างต๋องก็จะลอง ดูนะครับถ้าชาร์จเข้าไฟมันก็ต้องจะโชว์นะครับ ไฟไม่โชว์นะครับแสดงว่ายังชาร์จไม่เข้านะครับ มาติดตามกันเลยครับว่าจะซ่อมยังไงครับ มาดูบอร์ดกันเลยครับ ช่างต๋องก็สังเกตตรงนี้นะครับ นี่ครับ R ตัวนี้นะครับ ขาดนะครับ ทำขาตรงนี้นะครับมันไม่ลงกาวนะครับขากาวของตัวชาร์จนะครับ ครับช่างต๋องก็จะลองเอา R0 โอห์มมาคร่อมดูนะครับ ว่ามันจะทำงานไหมครับ นี่ครับ น่าจะเป็นบอร์ดนี้ Marshall ของแท้นะครับเนี่ย volume ก็ไม่ดีแล้วครับเดี๋ยว ช่างต๋องทำให้มันติดก่อนเดี๋ยวค่อยจะ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนออก เนี่ยครับตอนนี้มันชาร์จไม่ได้นะครับเดี๋ยวช่างต๋องก็จะเอา R0 โอห์มคร่อมดูครับ ติดตามเลยครับเพื่อนๆลักษณะของบอร์ด การทำงานนะครับนี่คือภาคจ่ายไฟนะครับ นี่คือจ่ายไฟแล้วก็มาบูตชาร์จนะครับแบตเตอรี่ 7.4 โวลต์นะครับนี่ภาคขยายนะครับ มีภาครับพวกบลูทูธนะครับรับสัญญาณประมาณนี้นะครับคร่าวๆครับ นี่นะครับช่างต๋องก็ลอง จำ R นะครับเอา R 0 โอห์มจำ ในช่างต๋องก็ จะเสียบดูนะครับว่า ไฟมันจะชาร์จได้ไหมนะครับ เสียบเลยนะครับ นี่ครับชาร์จได้นะครับ ชาร์จแบตได้ ลองกด power ดูนะครับ นี่ครับติดนะครับไฟเปิดติด แสดงว่า R ตัวนี้ขาดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็ จะจัดระเบียบ R ดีๆนะครับแล้วก็ประกอบนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับ ติดตามครับ ก่อนจะประกอบนะครับเราก็มา ต่ออย่างนี้ลองดูก่อนนะครับว่ามันจะทำงานไหมนะครับ ช่างต๋องก็เปิด power เลยครับ เมื่อกี้ชาร์จแบตไปนิดนึงนะครับ
The Bluetooth device is ready to pair. Play by USB drive.
นี่ครับก็สามารถทำงานได้นะครับ เล่นได้ เดี๋ยวช่างต๋องก็ มีแบตหมดนะครับ
ใจยังเป็นอา
เดี๋ยวช่างต๋องก็เสียบชาร์จนะครับ ไฟชาร์จขึ้นนะครับ
เขาก็เป็นได้เพียงแค่คนเคยหา
เนี่ยครับ เป็นนั้นว่าซ่อมสำเร็จนะครับ ทีนี้เราก็มาประกอบกันนะครับ ประกอบก็
The
ทำเหมือนตอน ครั้งแรกแหละครับ ทำเหมือนตอนแกะนะครับ ช่างต๋องก็จะไม่ย้อนให้ดูแล้วนะเห็นไหม ไฟชาร์จขึ้นแล้วนะครับสีแดงๆแสดงว่า R ขาด1ตัวนะครับ เอา R 0 โอห์มใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมทีนี้เราก็ จะมาประกอบกันครับ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ การซ่อมก็ไม่ค่อยยากครับแต่ยากตรงที่ แกะเนี่ยครับ เพราะบางสิ่งบางอย่างเราไม่เคย แกะนะครับ เราก็เรียนรู้ศึกษากันไปนะครับ ความรู้ มันมี ให้ศึกษาไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เราก็ขันน็อต นะครับ ก็ขันน็อตไปเรื่อยๆครับ การประกอบเราก็ประกอบได้นิดนึงเราก็ต้องมาเสียบลองนะครับว่ามันยังชาร์จได้ไหมเผื่อเรา ประกอบแล้วทำสายลงสายหลุดนะครับนี่ก็โอเคครับ ครับเรียบร้อยสวยงามนะครับ เปิดลองดูกันเลยครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
เสียบ USB เลยครับ
Play by USB drive.
The Bluetooth device is ready to pair.
Play by USB.
เป็นไงบ้างครับดูคลิปช่างต๋องนะครับ พอจะ ตรวจเช็คซ่อมกันได้ไหมครับวิธีแกะตรวจเช็คซ่อมลำโพงบลูทูธ Marshall นะครับ แบบ หาที่แกะยากนะครับ ก็ค่อยสังเกตเอานะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้สำหรับ ช่างต๋องพาซ่อมก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าท่านผู้ชม จะกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ช่างต๋องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ช่างต๋องพาซ่อมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม